สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาม GP BIKE ครับ
อัง GP BIKE ค่ะ
ในหลาย ๆ คลิปนะฮะที่ผมไปซื้อรถนะฮะ จะเห็นว่าผมจะให้อังเบสหรือบาสนะฮะเป็นคนทำเอกสารของการปิดบัญชีลูกค้า
ใช่
ใช่ รถหลาย ๆ คันที่เราซื้อนะฮะส่วนใหญ่อาจจะติดไฟแนนซ์อยู่บ้างนะครับ หรือว่า เอ่อการปิดไฟแนนซ์ของเรา เราไม่จำเป็นต้องไปที่ธนาคารก็ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมให้อังมาแนะนำดีกว่าว่า เขาสามารถปิดบัญชีลูกค้าที่ยังผ่อนรถไม่หมดได้ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ก็ อ่าหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนาะ ปกติจะไปซื้อกันสองคนอ่าตอน่นี้ก็คือไม่สะดวกเรื่องการเดินทางเพราะอะไร
ใช
เพราะว่ามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา
อ่าใช่ครับพอดีอังกำลังท้องอยู่ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็ไม่อยากให้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้มากนะครับ
ใช่ ก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการพวกเรื่องเอกสารการขายรถกับลูกค้าที่ติดไฟแนนซ์อยู่ดีกว่า
อ่า อันดับแรกเลยเราขอเริ่มด้วยลูกค้าต้องเตรียมอะไรบ้าง
เตรียมก็คืออันดับแรกก็คือจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะคะสามถึงห้าใบ
อืม สามถึงห้าชุด
ใช่อ่าสามถึงห้าชุด
บัตรประชาชนอย่างเดียวนะ
อ่าบัตรประชาชนก่อนอันดับแรกอ่าอ่ากรุงเทพเนี่ยอาจจะใช้น้อยกว่าต่างจังหวัดอืมเพราะว่า
อ่า อืม เพราะว่าอะไรอ่ะ
ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการเรื่องการย้ายเข้าเวลาเราไปโอนย้ายทะเบียนอะไรเงี้ยมันจะต้องใช้บัตรประชาชนเพิ่ม
อ๋อ แปลว่าสมมติว่ารถอยู่ทะเบียนเชียงใหม่ สมมติว่าอยู่ทะเบียนเชียงใหม่
อ่า
คนซื้ออยู่ในกรุงเทพอาจจะอยากใช้ป้ายทะเบียนกรุงเทพทีเนี้ยมันต้องใช้บัตรประชาชนที่เพิ่มขึ้นมาอ่า
กรุงเทพ ใช่ เพื่อไปทำเรื่องอ่าการย้ายเข้ากรุงเทพประมาณนั้นนะคะ
โอเค อืม อ่า
สองก็คือบัตรจ่ายค่างวดที่เราใช้อยู่ปัจจุบันอ่าหรืออ่าเป็นใบเสร็จมันจะมีคิวอะไรนะบาร์โค้ดอ่ะอ่าบาร์โค้ดอ่าอันนั้นก็ได้เตรียมมาให้เรานะคะ
อืม บาร์โค้ดอ่า ให้สังเกตนะครับว่าในตัวบัตรจ่ายค่างวดนะครับ มันจะมีเลขเขาเรียกว่าเลขเล็บหนึ่งเล็บสองอะไรสักอย่างนะฮะ
ใช่
กับในตัวของใบเสร็จที่เป็นตัวบาร์โค้ดช่องนั้นก็จะมีเลขเล็บเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะไม่ได้เขียนว่าเล็บหรอกนะฮะตัวเลขสอง
อ่า มันจะเป็นยาวๆเลย
สอง เอ่อ สอง สองชุดเนี้ย
อืม
มันต้องเหมือนกันทั้งในบัตรจ่ายแล้วก็ทั้งในเอ่อบิล
ใช่
บิลใบเสร็จรับเงิน
แต่ว่าบางบางคนอาจจะบัตรจ่ายอาจจะหายหรือหาไม่เจอเรามีใบเสร็จใบเขาเรียกว่าใบแจ้งหนี้ก็ได้หรือใบเสร็จก็ได้
ใช่ อ่า ใช่ครับ
อ่าเตรียมมา
ก็สามารถปิดบัญชีได้เหมือนกันเพราะว่า
ใช่
เราจะปิดบัญชีด้วยวิธี
โอนจ่ายนะผ่านแอปมือถืออ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันนะในช่วงหลังแล้วก็ที่สำคัญเลยสามที่ลูกค้าจะต้องเตรียมก็คือสำเนารถ
อ่า อ่า
อ่า
สำเนารถเตรียมมาไว้ก่อนเพื่อที่ว่าตัวผมเองผมจะเป็นคนดูรถเป็นหลักนะครับ ผมจะดูพวกเลขคอเลขเครื่องอะไรพวกนี้ว่ามันตรงตามสำเนาหรือเปล่านะครับ ดูจากตัวรถเทียบกันนะครับ
อืม
ถ้าเกิดมันตรงรถคันนี้สภาพดีพร้อมใช้ ตัวผมพร้อมที่จะรับรถคันนี้แล้ว ผมจะให้อังดำเนินเรื่องเอกสารต่อไปนะครับ
อืม
ในตัวเอกสารพวกนี้ไม่ยากวิธีการปิดบัญชีไม่ยากเลย
ใช่ไม่ยาก
อ่า
อ่ะถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวอังจะขออีกสักอย่างหนึ่งถ้าเป็นไปได้มันจะมีสัญญาสัญญาเช่าซื้อกับที่เราเซ็นกับไฟแนนซ์แล้วไฟแนนซ์อ่ะเขาจะส่งมาให้เราชุดหนึ่งอ่ะในตอนทำสัญญาตอนแรกอ่ะ
อืม อ่า อืม เขาเรียกว่าคู่ฉบับ
เออคู่ฉบับ
อ่า
อ่ะถ้าใครมีเตรียมมาด้วยก็ได้เพื่อเพื่อดูลายเซ็นเราอ่า
อ่า หลายๆคนอาจจำไม่ได้นะฮะในวันที่เซ็นสัญญากับไฟแนนซ์เมื่อประมาณสักช่วงที่เราเริ่มที่จะผ่อนรถคันเนี้ย
ใช่ อืม
นะครับว่าเราเซ็นอ่ะมีนายไหมมีนางสาวไหมเราเขียนชื่อไหมหรือเราเป็นลายเซ็น
เป็นลายเซ็น
นะครับ
ใช่
พวกเอกสารเหล่านี้เราต้องเซ็นให้เหมือนเดิม
ใช่เพราะว่าทางเราจะต้องไปยื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ยให้ไฟแนนซ์ในการทำเรื่องปิดบัญชีค่ะ
ใช่ครับ อ่า ใช่ ครับปกติแล้วอะครับทางไฟแนนซ์เนี่ยถ้าเล่มทะเบียนขึ้นนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์เนี่ยยังจะเป็นบริษัทไฟแนนซ์เช่นบริษัทกรุงศรีบริษัททีลิสซิ่งบริษัทราชธานีอะไรก็ตามแต่นะครับผู้ครอบครองจะเป็นตัวของลูกค้าเองนะครับหลังจากที่ทางเราปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับทางบริษัทไฟแนนซ์เหล่านี้ที่ผมแจ้งมาบ้างข้างต้นนะฮะทางบริษัทไฟแนนซ์เหล่านี้เขาจะโอนรถมาเป็นชื่อบุคคลธรรมดาบุคคลธรรมดาหมายถึงผู้ครอบครองคนนั้นเป็นใครนะครับผู้ถือกรรมสิทธิ์หลังจากไฟแนนซ์จะเป็นคนนั้น
อืม
อ่าถึงได้ต้องมีเอกสารพวกนี้ให้ลูกค้าเซ็นด้วยใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้อังดูเอกสารคร่าวๆเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนเลยว่าเอกสารจะมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกชุดโอนชุดโอนมอบอำนาจนะครับพวกนี้เราต้องเซ็นในจุดไหนบ้างเวลาที่เราต้องการที่จะขายรถติดไฟแนนซ์หนึ่งคันนะครับ
ใช่ ค่ะ
มาครับเดี๋ยวเรามาต่อเนื่องกันเลยนะครับว่าเอกสารที่ผมเตรียมไปให้ลูกค้าเซ็นนะครับช็อตแรกมีอะไรบ้าง
โอเคอันดับแรกนะคะก็จะเป็นแบบคำขอโอนแบบนี้นะคะหน้าตาแบบนี้อ่าแล้วก็เป็น
อ่า
อ่ามอบอำนาจในส่วนเนี้ยทางเราจะเตรียมไปให้อ่า
ใช่เราจะเตรียมไปให้ลูกค้าไม่ต้องเตรียมอะไรนะฮะ
ใช่ค่ะก็สิ่งที่ลูกค้าต้องเซ็นนะคะอ่าก็ในสำเนาบัตรประชาชนอ่ะอันนี้ลูกค้าต้องเซ็นอยู่แล้วอ่าลูกค้าต้องเซ็นอยู่แล้ว
ครับ ใช่สามถึงห้าชุดก็ลงชื่อสำเนาถูกต้องแล้วก็เอ่อลายเซ็นให้เหมือนกับในคู่ฉบับ
สัญญาใช่สัญญาเช่าซื้อจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าโอเคอันดับแรกลูกค้าเซ็นรับโอนรับโอนจะมีสองช่องนะคะ
ใช่ครับ ใช่
รับโอนรับโอน
รับโอนมีบนกับล่างนะครับอันนี้เซ็นเพื่อว่า
ใช่
ทางบริษัทไฟแนนซ์นะครับเขาจะโอนรถออกมาเป็นชื่อบุคคล
โอน ใช่ผู้ถือกรรมสิทธิ์อ่าโอนเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะตอนนี้ที่ลูกค้าติดไฟแนนซ์อยู่เนี่ยผู้ถือกรรมสิทธิ์จะเป็นของบริษัทนั้นๆ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ อ่า
อ่าในส่วนของการรับโอนนะคะไฟแนนซ์จะโอนออกมาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์เป็นของชื่อ
ใช่ ชื่อบุคคล
อ่าผู้ครอบครอง
ใช่เป็นชื่อของผู้ครอบครองนะครับ
ใช่นะคะอันนี้จะเป็นหนึ่งใบนะคะอ่าในส่วนของ
อ่า
อ่าชุดโอนอีกหนึ่งใบนะคะลูกค้าต้องเซ็นผู้โอนตรงนี้
ผู้โอนเซ็นเอาไว้เพื่อ
ใช่
ตอนที่ทางร้านนะครับทางเราเนี่ยจะขายรถออกไปนะครับจะขายรถออกไปรถคันนี้
ขายแล้ว ใช่
ต้องสามารถโอนได้โดยลูกค้าเก่าเจ้าของเก่าคือผู้ครอบครองคนเก่าเนี่ยต้องเซ็นเป็นผู้โอนออกผู้โอน
ใช่
ในชุดโอนจะเขียนว่าผู้โอน
ผู้โอนช่องเดียว
นะครับ ใช่อ่าต่อไป
อ่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นผู้มอบอำนาจนะคะอันนี้ทางเราอาจจะขอเผื่อสักประมาณ
อืม
สามสี่ ใบเนาะอ่ะเป็นผู้มอบอำนาจ
ใช่ครับเพราะว่า หลักๆมันต้องใช้สำหรับการโอนของไฟแนนซ์ด้วยหนึ่ง
ใช่ รับโอนไฟแนนซ์
รับโอนไฟแนนซ์สองโอนออกสามเปลี่ยนแปลงที่อยู่จัดส่งเอกสารของไฟแนนซ์
อ่า ใช่ ใช่
นะครับคือถ้าเกิดว่ารถเราปิดบัญชงบัญชีหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางร้านเนี่ยจะเป็นคนไปส่งเอกสารให้กับทางบริษัทไฟแนนซ์เองซึ่งลูกค้าไม่ต้องแล้วไม่ต้องดำเนินการแล้วเดี๋ยวทางร้านจัดการให้ทั้งหมด
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
โอเค แต่ว่าก็ขอย้ำไว้หน่อยนะคะ ลายเซ็นจะต้องให้เหมือนในส่วนของการสัญญาเช่าซื้อตรงนี้ใช่
ใช่
เพราะว่ามันจะมีผล
ถ้าใครไม่มั่นใจก็มาแนบไว้หน่อยอ่า
ใช่ มันจะมีผลต่อเวลาเราไปยื่นเอกสารอย่างเงี้ย บางทีไฟแนนซ์เขาไม่ยอม เพราะว่าลายเซ็นเราไม่เหมือนกัน มีนายมีนางสาว
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆอย่างจะมีผลหมด
ใช่ นิดเดียวเขาก็ไม่ยอมแล้วนะ
ใช่ ถูกต้อง
เออเขี้ยวกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวขอเล่าในส่วนที่ว่าอ่ะเราโอเคกับรถคันนี้ละ
อ่ะ
เราโอเคละ ขั้นตอนที่เธอจะอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วเราจะปิดบัญชีเราจะปิดบัญชีเท่าไหร่เออ
ยังไง โอเค อ่ะ ก็อันดับแรกนะคะ เราผ่อนกับบริษัทไฟแนนซ์ไหน เราโทรไปกับบริษัทนั้นๆ
อืม อ่า
อ่ะ สมมติว่ากรุงศรีราชธานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็โทรไปที่ call center นั้นๆ เพื่อถามยอดปิดบัญชีณวันนั้น
อ่า
สมมติว่า อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบเจ็ด ใช่ไหมอ่ะ
วันนี้สิบเจ็ดใช่
อ่ะเราไปทางร้านเนี่ยไปซื้อรถลูกค้าเนี่ยวันนี้เลย ปิดบัญชีให้วันนี้เลย
อ่า
แล้วก็ถามยอดปิดว่าสำหรับวันที่ สิบเจ็ด เนี่ย ยอดปิดสุทธิที่เท่าไหร่
อ่าเพราะว่าอย่างลูกค้าบางท่านนะฮะจะไม่เข้าใจนะฮะอย่างสมมุติว่ารถเขาสมมุตินะรถเขาเหลือสิบงวด
อ่ะ อ่ะ
งวดละ หนึ่งพัน บาทเท่ากับว่ายอดปิดบัญชีของผมแค่หมื่นเดียวเองเหรอ
ใช่ อืม
ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ อันนั้นจะเป็นยอดที่เราเอาค่างวดมาคูณกับจำนวนงวดที่เหลือ
อ่า อ่า
อ่า ว่าเราได้เท่าไหร่ ส่วนมากลูกค้าจะคิดอย่างนั้นแต่ไม่ใช่นะคะ
ใช่
การที่เราโทรเข้าไปเนี่ย ลูกค้าจะได้ส่วนลด
อ่า
ในการปิดบัญชีก่อนกำหนดสัญญาสมมติว่าเราทำสัญญาไว้
ใช่
สี่สิบแปด งวด
อ่า
ลูกค้าปิดนะ ผ่อนที่ สามสิบ งวดแล้วปิดบัญชีแล้ว อ่ะเพราะทางเราไปปิดให้
อ่า ใช่
ลูกค้าจะได้ส่วนลดของดอกเบี้ยที่เหลือ
ใช่ส่วนลดของดอกเบี้ยที่เหลือ
อ่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปอันนี้แล้วแต่เงื่อนไขของไฟแนนซ์นั้นๆ
อย่างที่ผมยกตัวอย่างข้างต้นตอนแรกครับที่ผมบอกว่าถ้าเราเหลือสิบงวดงวดละ
อืม
หนึ่งพัน บาทนั่นคือเงิน
ใช่
หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ใช่
ถ้าหากว่าเราโทรเข้าไปหามันยังไม่มีส่วนลดให้เอ้ยมันจะต้องมีส่วนลดให้ถูกไหม
ใช่
จาก หนึ่งหมื่น บาทอาจจะเหลือ แปดพันเก้าพัน
แปดพัน
กว่าบาท
ใช่
เศษทั้งหลายทั้งแหล่พวกเนี้ยเราต้องปิดบัญชีให้ตรง
ใช่บาทสองบาทเนี่ยบางทีเขาก็เป็นผลนะอ่า
ใช่ต้องปิด อ่า ใช่สิบบาทห้าบาทสิบบาทเขาก็ไม่โอนให้เรานะ
ใช่
ใช่ครับมันไม่สามารถโอนได้ถ้าเกิดว่าเงินมันเปเข้าไปไม่ตรง
ยอดไม่ตรงอ่า ยอดไม่ตรงกัน
อ่า
ใช่
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ ถ้าหากว่าเราถึงหน้ารถเราพร้อมยกแล้ว
อืม
ในระหว่างที่เรายกอ่ะเธอทำอะไรบ้าง
โอเค อ่ะ ก็ตอนนะตอนนั้นใช่ไหมคะ ก็เสร็จแล้วพอเราได้ยอดปิดบัญชีมาแล้วนะโทรสอบถามยอดปิดบัญชีมาแล้วปุ๊บ อ่ะ ทางอังก็จะปิดบัญชีให้ลูกค้าเลยนะเพราะว่าเราเซ็นเอกสารเมื่อกี้ที่เราบอกไปเรียบร้อยแล้วทุกอย่าง
อืม
อ่ะอันนี้จะเป็นเรื่องของการจ่ายเงินและนะทางอังก็จะ
อ่า อ่า
อ่ะโอนนะเข้าแอปอะไรก็ว่าไปนะคะ ในมือถือ iBanking เสร็จปุ๊บ
อ่า
อ่าจ่ายบิลชำระบิล โดยจะจ่ายนี่ คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่ คิว อาร์ code เขาเรียกว่าบาร์โค้ดอ่า
เออบาร์โค้ดเออ คิว อาร์ code มันจะเป็นไงเนาะโอเคบาร์โค้ดก็สแกนเข้าไปแล้วก็ใส่จำนวนเงิน
อ่า อย่างที่แจ้งตอนแรกเหมือนกันว่าให้ดูนะครับบัตรจ่ายค่างวดมันจะมีเลข ref บอก
ใช่นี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 ่เดี๋ยวอาจะบอก
ตัวบาร์โค้ดก็จะมีเลขบอกเหมือนกัน
ใช่ จะเป็นสอง สองนี่สองเลขเลขกลุ่มนี้สองเลขกลุ่มนี้จะต้องตรงกัน
อ่าใช่
ref หนึ่ง ref สองเวลาเราอ่าสแกนบาร์โค้ดเข้าไปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลยอ่า
อ่า ว่าให้เราใส่ยอดเงิน
ใช่
เราก็ใส่ยอดเงินตามจำนวนที่เขาแจ้ง
ที่เราโทรไปอ่า
อ่า
ที่เราโทรไปเสร็จ
ใช่ใส่ยอดเงินตามจำนวนที่เราแจ้งปั๊บอันนี้คือการจ่ายเงินจบแล้วกับทางไฟแนนซ์
ใช่ จบแล้วใช่
แต่มันมีอีกหนึ่งประเด็น รถบางคันนะครับมันติดไฟแนนซ์อยู่ไม่เยอะละแต่ราคาที่เราซื้อมันสูงกว่า
อ่ะ เกิน
ใช่สมมติผมสมมุติแล้วกัน ยอดปิดบัญชีหนึ่งแสนบาทนะครับ เราซื้อรถคันนี้ราคาที่แสนห้า
อืม
มันจะมีส่วนต่างอีกห้าหมื่นเท่ากับว่า
ห้าหมื่นใครได้ไปล่ะ อันเนี้ยเออ
เออ เท่ากับว่าเราซื้อแสนห้าถูกไหม
ใช่
ห้าหมื่นเจ้าของรถต้องได้นะ
ใช่
อ่า
อ่ะพอเราอ่ะ พอเราปิดยอดไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บน่ะ เราก็จะมาหักลบราคารถ อ่ะราคาซื้อขายกัน
ใช่ส่วนต่าง
อ่ะว่าส่วนต่างเหลือเท่าไหร่
อืม
อ่ะอย่างที่ตอบแจ้งไปก็สมมติว่าเราซื้อราคารถที่แสนห้ายอดปิดบัญชีลูกค้าเนี่ยแสนหนึ่งอ่ะ
ใช่ อ่า
เราทำการปิดบัญชีไปแล้ว ได้สลิปทุกอย่างมาแล้วปุ๊บ อีกห้าหมื่นเราก็จะทำการโอนเข้าบัญชีลูกค้าเลยณตอนนั้น
อ่าตอนนั้นเลยสดๆเลยครับก็
ตอนนั้นเลยใช่
ที่บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปธนาคารก็ได้ทุกอย่างมันสามารถทำจบภายในมือถือได้หมด
ใช่ ใช่ หรือถ้าลูกค้าแบบเออแบบผมไม่สบายใจเลยอย่างงู้นนี่ทำไมมาไม่ไปธนาคารได้ไหมเนี่ยเราที่ไอในส่วนที่เราโทรหา call center เมื่อกี้เราสามารถสอบถามเขาได้หมดเลยว่าวิธีเนี้ยมันใช้ได้จริงไหมอ่าใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ครับบางคนกังวลนะ
ใช่เพื่อเป็นการยืนยันว่าเออมันใช้ได้จริงนะเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีเนาะไม่ต้องพกเงินสดไม่ต้องเข้าธนาคารแล้วมันเสียเวลา
เออ ใช่ เอาจริงมันก็ปลอดภัยต่อคนไปซื้อด้วยใช่แล้วก็ประหยัดเวลา
ใช่แล้วก็ตัวลูกค้าเองอ่ะแล้วตัวลูกค้าเองก็มีหลักฐานอ่ะมีหลั่กฐานไว้อยู่แล้วอ่ะพอเสร็จทั้งหมดทั้งมวลทุกอย่างเนี่ยเอกสารทางอังก็จะรวบรวมไว้นะคะ
ใช อ่า
และไปส่งเข้ากับไฟแนนซ์นั้นๆนะ
ใช่ครับตามบริษัทต่างๆ
โดยที่ลูกค้ายังไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็นั่นก็คือจะเป็นการเสร็จต่อมก็ยกรถแล้วก็กลับบ้านได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่าใช่ครับเงื่อนไขการซื้อมันไม่ยากเลยไม่ยากเลยแต่ว่าหลายๆคนอาจจะแบบเอ๊ะรถผมติดไฟแนนซ์เออแล้วผมจะขายได้เปล่า
ใช่ ใช่ กังวล อ่า ใช่แล้วแบบอ้าวแล้วผมไม่มีเวลาที่แบบอ่ะธนาคารกับอันเนี้ยมันไกลกันกับบ้านมันไกลกันหรือผมไม่มีเวลาไปเลยผมแบบออกมาได้ช่วงพักเที่ยงเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยมัน่ง่ายมากตอนนี้ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ ใช่ ใช อืมง่ายง่ายมากๆมันสะดวกสบายแล้วก็มันประหยัดเวลา
ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งมันปลอดภัยนะคะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเรามีการโทรหา
ใช่
call center นั้นอ่ะ
อ่า
ของบริษัทนั้นๆโทรสอบถามทุกอ่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะจ่ายเป๊ะๆเลยใช่ไม่ให้ขาดไม่ให้เกินเออ
ใช่ อืม ใช่ครับ
ใช่
โอเค ก็หากท่านใดนะฮะอยากจะขายรถที่ยังผ่อนไม่หมดนะครับ GP BIKE รับซื้อนะครับใช่
รับค่ะ
ท่านลองส่งราคงราคา เอ้ยส่งรูปรถอะไรพวกนี้มา
ใช่
ดูราคาประเมินจากเพจ Facebook ก่อนได้นะครับ
ทางเราก็จะให้ตอบหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาจะประเมินราคารับเข้าให้เสร็จปุ๊บเราก็จะมาดูยอดปิดกันว่าเออยอดปิดเหลือเท่าไหร่นู่นนี่นั่นตรงนั้นเดี๋ยว
อ่า ใช่ อ่าลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าขายลูกค้ามีส่วนต่างไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนต่างมากน้อย
ใช่ ผมอยากได้ส่วนต่างสักสามสี่หมื่นอ่ะแล้วราคายอดปิดมันเหลือไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันตรงนี้นะคะ
อ่า อ่าใช่ ใช่ครับ หรือว่าท่านใดแบบรู้สึกว่ายอดปิดมันยังสูงอยู่ อยากให้เราปิดบัญชีเพียวๆเลย
อ่ามีวิธีไหนได้บ้างเออมันมีวิธีอีกอ่า
ลองมาคุยกันอ่าลองมาคุยกันใช่ ครับ แต่ว่าเรื่องปิดบัญชีเรื่องรับรถซื้อรถอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับโอเค
ค่ะ ก็อย่างที่แจ้งว่าเรารับซื้อถึงที่นะคะต่างจังหวัดใกล้ๆเราก็ไปหมด
อ่า
อ่าทั้งเงินสดและปิดไฟแนนซ์ก็ไป
อืมโอเคครับ
ค่ะ
ก็สาระคร่าวๆเล็กๆน้อยๆเป็นทริคเล็กๆนะฮะนานๆแม่ลูกอ่อนจะออกมาทีนะฮะ
อ่า ใช่ ยังเดี๋ยวเดือนหน้าก่อน <laughs> ตอนนี้ยังอ้วนอ้วนกลมๆอยู่
ยังยังยังอ่า ใช่ครับ สมาชิกใหม่สมาชิกใหม่นะของจี
<laughs> เดี๋ยวได้เจอกันอีกค่ะทุกๆคลิปเดี๋ยวก็อังก็จะมีสาระอะไรพวกเรื่องเอกสารอะไรที่ส่วนมากลูกค้าเขาก็จะถามมาทางอังค่อนข้างเยอะเพราะส่วนมากอังจะเป็นคนตอบลูกค้าใช่ก็จะมีปัญหาหรือว่าคำถามทุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาเดี๋ยวอังจะมาบอกในคลิปต่อๆไปละกัน
พี Bike อืม ใช่ อืม ท่านใดมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามอะไร
อ่า
คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับโอเค
ได้ค่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปกันดีกว่า
ไปโอเคจ้า สวัสดีครับ
<laughs> บ๊ายบายขอบคุณค่ะ